โย่นี่เสียงซูก้าหรือที่เราชอบเรียกว่าแพนด้าหมีอย่างกูจะเอาต้องมาห้าแต่ว่ายากหน่อยนะ
ก่อนจะวิ่งก็ให้กลิ้งไปก่อน เจอหน้าคลิปก็ให้เคาะไปก่อน เจอหน้าคนก็ให้ทุบไม่ต้องถอดพอมีอันติกับฟิกเกอร์ยังกระหม่อม และนี่คือแพนด้าคลั่งไล่ตบซานิสหำตั้งตกลิงให้ร้องจนกระทั่งมารุมกูตายอย่างมัน พวกแม่งดุอย่างกับติดหมอย เห็นหน้ากูเหมือนมันอยากสอย แต่โทษทีกูเรียนมันน้อยสะกดไม่เป็นว่าคำว่าถอย เพื่อนเพื่อนกูมันโคตรโหด ไม่รู้ว่าโกรธหรือพ่อมันโสดแต่ที่รู้คือโคตรโหด และตัวกูแม่งก็ไม่มีบทได้แค่ทำเรียนและก็ทำใจเอ้าอีจันไรขอโทษ
เกิดในบ่อและในบ้านแต่ตอนกูตายนอกบ้านและเกิดบ่ออ้าวทุบให้ตายแล้วจบบ้านแต่มีคนมารำรักก็ต้องรอ
แล้วเนี่ยฉัน God slayer คิดแผนอย่างกับกูเป็นดอยเซอร์กบรถสวยโดนควยกูยัดเตอร์ยังก็หม่อมแพนด้าเดียน่าต้อง
รูอี้มาเรียกมารุมกูอยู่ประทุมนึกไม่พระเยารูอี้มาเรียกมารุมกูติดประชุมรอไปเหงาเหงาไอ้ดีมันก็เล่นเป็นแต่แฟนมันเห็นรูปภาพแฟนเก่ารูอี้ก็เรียกอีกทีแต่มาครั้งนี้จะไปเรสกันเด้า
This is the sound from Panda แต่ถ้าเป็นเจ้านาวีจะเรียกกูว่าแพนดอร่า This is the sound from Panda กูก็ไม่กล้าสู้กับมันหรอกกูเลือดโล เอาจริงๆ กูแค่ไม่อยากโชว์เฮ้ยแจ็คเดินออกมาพวกมันโปรช็อตนี้กูจะดักแต่โคตรโง่ กูก็ลืมไปว่าป่ากูเป็นบีโลเนี่ยเสียงดังๆเลยเพื่อนดิเฟ่เด็ดเพื่อนเพื่อนกูมันโคตรโหด ไม่รู้ว่าโกรธหรือพ่อมันโสดแต่ที่รู้คือโคตรโหด และตัวกูแม่งก็ไม่มีบทได้แต่ทำเลนแล้วก็ทำใจเอ้าอีกจันไรขอโทษ เอ้าน้ำผัดได้ต้นออกลางเมกระเกราะไม่ชน แต่กูแพ้วิ่งหนีดีโดนให้ฟิกเกอร์ออกไปให้พ้นพอได้มันมากูก็ตายอีกคน ตังกูก็ไม่มีตอนนี้จน อย่าเพิ่งใจเสียใจเสียใจเสียมันจำเป็นต้องซ่อมแค่ต้องทน ไม่กูโดนลุมไม่น่ารอดอีสัตว์แต่กูต้องช่วยทั้งที่ไม่รู้จักยังก็หม่อมไปแล้วมันยังเสือกโดนแต่กูจะไม่ตามไปโดยกันที่มาปิดจบการจะรอดตาต้ามันก็อันตรายแต่ที่กูทำไปให้อันติมันหายพอสกิมันหมดเราก็ได้พร้อมกันแต่พอมันจะเข้ามาก็ต้องเก็บไอ้ควาย
ไม่คิดเอาคนกูจะเอาบ้านแต่กรักดึงโดยโอตัวร่านกระโดดทับจบบ้านจบบ้านจบบ้านด้วยพี่กูไม่ได้อะไรกัน
แพนด้าต้องมีขาวไม่ดำป่าปนย่ำฟิกฟิกย่ำ
อย่าไรเขาเดินเข้ามาจะสนสกอยและสนสกอยฟิกยำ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 กระหม่อม รูอี้มันเรียกมารุมกูอยู่ปทุมต้องไปพะเยารูอี้มันเรียกมารุมกูติดประชุมรอไปเหงาเหงาว่าอีนี่มันก็เล่นเป็นแต่แฟนมันเห็นรูปภาพแฟนเก่ารูอี้ก็เรียกอีกทีแต่มาครั้งนี้จะมาเรสกันเด้า
รัสคแมล
<laughs> คอแห้งเลยกู
ใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียผมยังไม่เสียเกิดด้วยเพราะว่าผมยังตังค์ไม่พอ